Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้จะพามาชิมสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆกันค่ะ หวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ วันนี้ซื้อมาสองกล่องนะคะทุกคน ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็หวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ยอดนิยมนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ สตรอเบอรี่ช่วยป้องกันโรคเบาหวานนะคะ ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลค่ะ ลดระดับความดันโลหิตด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งด้วยค่ะ พูดถึงสตรอเบอรี่แล้วนะคะ อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีส่วนช่วยในการชะลอวัย ช่วยในการเสริมคอลลาเจนนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ค่ะ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้นำสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆนะคะ หวานฉ่ำมาฝากนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ลูกโตมาก ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะทุกคน ตอนนี้สตรอเบอรี่เยอะมากเลยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's